สวัสดีครับ ผม Aroon C ฝึกพูดภาษาอังกฤษ ในคลิปนี้ก็จะมีประโยคที่เป็นคำถามและประโยคที่เป็นคำตอบ ก็จะเป็นคำถามแบบทั่วๆไป ข้อที่หนึ่ง Are you in a hurry? Are you in a hurry? Are you in a hurry? คุณรีบไหมนะครับ คุณรีบไหม หรือคุณรีบร้อนไหม ก็เป็นคำถามแบบง่ายๆ ที่สามารถใช้ได้ หรืออาจจะมีใครมาถามเราก็ได้ จังหวะที่อาจจะเห็นเราเดินแบบเกือบจะวิ่ง เขาก็เลยถามเราว่า Are you in a hurry? เพราะว่าดูอาการเราแล้วรีบมาก ข้อที่สอง I have to rush to work. I have to rush to work หรือ I have to rush to school ผมต้องรีบไปทำงานนะครับ ผมต้องรีบไปทำงานแปลว่าอะไร ผมเกือบจะสายแล้ว ประมาณนี้นะครับ ก็เลยต้องรีบหน่อย I have to rush rush ตัวนี้แปลว่าเร่งรีบ to work หรือ to school คือเราอาจจะรีบไปที่ไหนก็แล้วแต่ก็ลงท้ายด้วยคำนั้นนะครับ I have to rush to work หรือ I have to rush to school ข้อสาม Have you had breakfast yet? Have you had breakfast yet? คุณรับประทานอาหารเช้าแล้วยัง อ่า อันนี้ก็จะเป็นคำถามแบบเจอกันในตอนเช้านะครับ ซึ่งถ้าเป็นฝรั่งเขาก็จะต้อง say hello หรือ good morning ก่อนนะครับ แล้วถึงจะมาคำถามนี้ Have you had breakfast yet? แต่ก็ไม่ค่อยเห็นเขาถามกันบ่อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเอเชียหรือคนไทยนี่แหละ พอเจอหน้ากันก็เป็นห่วงเรื่องการกินขึ้นมาเชียว <laughs> ข้อสี่ครับ Did you forget something? Did you forget something? คุณลืมอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคำถามในเชิงเตือนสตินะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเห็นรีบ ก็เลยกระตุกนิดนึง Did you forget something? คุณลืมอะไรหรือเปล่า หรือคุณลืมอะไรบางสิ่งบางอย่างไหม Did you forget something? อันนี้ก็เป็นคำถามที่ใช้ในบ้านหรือในที่ทำงานก็ได้นะครับ โดยเฉพาะใครสักคนที่เป็นคนขี้ลืมเราก็ต้องเตือนสติอย่างนี้แหละครับ ข้อ ห้า I'm sorry, I forgot some documents. I'm sorry, I forgot some documents. ผมขอโทษ ผมลืมเอกสารบางอย่างนะครับ เห็นไหมครับ อย่างเช่นเราจะไปทำอะไรสักอย่าง แต่ว่าเอกสารเอามาไม่ครบ พอมีใครมาทักก็นึกขึ้นมาได้ว่า อ้าว เราลืมเอกสารตัวนี้นี่หว่า I'm sorry, I forgot some documents. หรือบางคนอาจจะเป็นโรคลืมกระเป๋าตังค์ <laughs> อันนี้ก็มีนะครับ I'm sorry, I forgot some documents. ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ ข้อ หก Do you have a mobile phone? Do you have a mobile phone? คุณมีโทรศัพท์มือถือไหม คำถามนี้ไม่แน่ใจว่าเชยไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแม้แต่เด็กก็ยังมีโทรศัพท์มือถือ แถมยี่ห้อดีกว่าผู้ใหญ่สิกนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร อาจจะมีใครมาถามเราก็ได้ Do you have a mobile phone? อาจจะแกล้งถามว่ามีโทรศัพท์มือถือไหม จะขอไลน์อะไรหรือเปล่า <laughs> อย่างนี้เขาเรียกว่าถามแบบมีแผน <laughs> ข้อ เจ็ด นะครับ We still haven't passed this level yet. So what next then? We still haven't passed this level yet. So what next then? เรายังผ่านด่านนี้ไม่ได้เลย งั้นเอาไงต่อล่ะนะครับ หมายความว่าเรายังสอบไม่ผ่านด่านนี้เลย ก็ต้องมาคิดต่อว่าเราจะเอาไงกันดี So what next then? แปลว่างั้นเอาไงต่อนะครับ We still haven't passed ก็คือเรายังไม่ผ่านนะครับ We still haven't passed this level yet นะครับ ด่านนี้เลยหรือระดับนี้เลยนะครับ ก็เรียกว่าต้องทำหรือคิดด่านนี้ให้ผ่านซะก่อน แล้วค่อยว่ากันต่อนะครับ ข้อ แปด In your life, do you love anyone? In your life, do you love anyone? ในชีวิตคุณเนี่ย คุณเคยรักใครไหมนะครับ หรือเราจะพูดว่า In your life, have you ever loved someone?
นะครับ In your life have you ever loved someone นะครับ ในชีวิตคุณเนี่ยคุณเคยรักใครไหมนะความหมายเดียวกันนะครับ รักในที่นี้ก็คือรักที่จะมีชีวิตคู่ด้วยกันนะครับ บางคนเนี่ยก็กลัวนะครับ กลัวว่าถ้ามีรักแล้วตัวเองก็จะไม่มีอิสระ ก็เลยไม่ยอมมีความรักอยู่ตัวคนเดียวมาจนอายุมากขึ้นมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันอิสระจะไปไหนมาไหนก็สะดวกสบาย ข้อ เก้า ครับ I don't know what's on your mind. I don't know what's on your mind. ผมหรือฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นประโยคที่เหมือนจะบอกให้เพื่อนรู้ว่าฉันเนี่ยกำลังงงๆนะ ว่านายกำลังคิดจะทำอะไร ก็เลยพูดประโยคนี้ออกมานะครับ I don't know what's on your mind คล้ายๆกับฉันเนี่ยงงๆอยู่นะ ฉันนี่กลัวใจแกเหลือเกิน อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ประโยคนี้ก็ไม่ได้เป็นประโยคที่ไม่สุภาพนะครับ ก็ใช้พูดได้ตามเหตุการณ์ที่เหมาะสม I don't know what's on your mind เนี่ยคิดอะไรอยู่ก็บอกให้รู้บ้าง ประมาณนี้นะครับ ข้อ สิบ I beg you it's none of your business. I beg you it's none of your business. ผมขอร้องมันไม่ใช่เรื่องอะไรของคุณนะครับ I beg ก็คือขอร้อง I beg you it's none of your business คือมันไม่ใช่โครงการ หรือมันไม่ใช่ธุระอะไรของคุณ ผมขอร้อง ขอร้องว่าคุณอย่ามายุ่งเลย <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเราเป็นเพื่อนรู้จักกันมานานนะ พูดกันดีๆ ก็คิดว่าเพื่อนคงจะเข้าใจนะครับ I beg you it's none of your business คือถ้าพูดหยาบๆก็คือ มึงอย่ามาสอเสือ <laughs> แต่อันนี้เราพูดกันดีๆนะครับ ผมขอร้องมันไม่ใช่เรื่องอะไรของคุณ อย่ามายุ่งเลย เดี๋ยวผมจัดการเองอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าพูดให้สุภาพกว่านี้ก็คือ I beg your pardon ข้อ สิบเอ็ด นะครับ Did he really do that to you?
Did he really do that to you? ก็เป็นคำง่ายๆนะครับ แต่ว่าออกเสียงยากเหมือนกัน Did he really do that to you? เขาทำกับคุณขนาดนั้นเลยหรือ สมมุติว่ามีหัวหน้างานอาจจะไม่ชอบขี้หน้าเพื่อนเรา ก็เลยกลั่นแกล้งอะไรประมาณนั้น ให้ทำงานหนักบ้าง เลยเวลาบ้าง อะไรก็แล้วแต่ เพื่อนก็เลยถามว่า Did he really do that to you? เขาทำกับคุณขนาดนั้นเลยหรือ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เอามาประกอบในการอธิบาย จะได้เห็นภาพเนาะ เราก็เลยตั้งคำถามนี้กับเพื่อนว่า เฮ้ย เขาทำกับแกขนาดนั้นเลยเหรอ Did he really do that to you? มันจะเกินไปหน่อยมั้ง <laughs> ข้อ สิบสอง ครับ I can't say for sure about this game. I can't say for sure about this game. ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่สำหรับเกมนี้นะครับ I can't say for sure หมายความว่าผมไม่ค่อยมั่นใจ หรือฉันไม่ค่อยมั่นใจ about ก็คือเกี่ยวกับหรือสำหรับ this game นะครับ เกมนี้อาจจะเป็นสมมุติว่าเป็นวอลเลย์บอล ก็มีสองคนมาเชียร์นะครับ แล้วก็ดูเหตุการณ์แล้วว่า เอ๊ะทีมเราจะไหวไหมนะผมไม่ค่อยมั่นใจ I can't say for sure about this game คือไม่มั่นใจว่าเกมนี้เราจะชนะขาด ดีไม่ดีเราอาจจะแพ้ก็ได้นะครับ I can't say for sure ก็พูดอย่างนี้ได้ หรืออาจจะเอาไปใช้กับในเรื่องของงาน เช่น I can't say for sure about my job. I can't say for sure about my job. ผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับ กับงานของผมเลย อะไรประมาณนี้นะครับ ในความหมายก็คือว่า ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยจะถนัดกับงานนี้เท่าไหร่ อาจจะต้องหางานใหม่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อ สิบสาม นะครับ Do you have a moment? I'd like to tell you something. Do you have a moment? I'd like to tell you something. ก็ในทำนองว่า มีเวลาสักครู่ไหม หรือมีเวลาสักหน่อยไหม ผมมีอะไรจะบอกคุณนะครับ Do you have a moment?
เหมือนกับถามก่อนว่า เออ คุณมีเวลาสักหน่อยไหม I'd like to tell you something. ฉันหรือผมมีอะไรจะบอกคุณนะ ก็เหมือนกับบอกให้เขารู้ตัวก่อนว่า เออ คุณพอจะสละเวลาให้สักหน่อยไหม ผมมีอะไรจะบอกคุณนะ หรือผมมีอะไรจะคุยกับคุณนะ อะไรประมาณนี้ Do you have a moment? I'd like to talk to you about something. นะครับ เราก็ความหมายก็ง่ายๆนะครับ แต่ว่าด้วยมารยาทเราก็บอกเขาก่อนว่าเออ หรือถามเขาว่าคุณมีเวลาสักหน่อยไหม แต่ถ้าเขาบอกว่า no I don't have time อ่ะก็ไม่เป็นไร เราก็บอกว่าโอเค never mind I'll talk to you later อ่าไม่เป็นไร ถ้าคุณไม่มีเวลาก็ ฉันก็ไว้คุยกับคุณทีหลังก็ได้นะครับ ข้อ สิบสี่ นะครับ Don't go yet I have something to give you. Don't go yet I have something to give you. อ่าอย่าเพิ่งไป ผมหรือฉันมีบางสิ่งจะให้คุณนะ หรือมีบางสิ่งจะฝากคุณ คำว่า don't go yet ก็แปลว่าอย่าเพิ่งไปนะครับ ก็ชัดเจนนะครับ หรือเราอาจจะใช้ในทำนอง don't go yet Can you help me หรือ I need your help อย่าเพิ่งไป มาช่วยฉันก่อน หรือฉันต้องการคนช่วยอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็เอาคำว่า don't go yet นำหน้าประโยค แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการให้เขาทำอะไรทำนองนี้นะครับ หรืออาจจะใช้คำคล้ายๆกับประโยคเมื่อสักครู่ก็ได้นะครับ Don't go yet I need to talk to you. อย่าเพิ่งไป ฉันต้องการที่จะคุยกับคุณ ก็แสดงว่ามีธุระ หรือมีสิ่งสำคัญอะไรที่จะพูดด้วยนะครับ แต่ประโยค don't go yet I have something to give you อันนี้ก็จะเป็นประโยคคล้ายๆ ผู้ชายจะให้ของผู้หญิง ก็คือจะมาจีบสาวนั่นเองนะครับ มันก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยเนาะ ข้อ สิบห้า ครับ Don't listen to him that's a lie. Don't listen to him that's a lie. อ่าอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่าไปฟังเขา นั่นมันเรื่องโกหก แสดงว่าคนที่พูดเนี่ย ก็คงจะมีปัญหานะครับ กับคนที่กำลังเล่าอะไรให้ฟัง Don't listen to him. That's a lie. Lie ก็คือโกหกนะครับ นั่นมันเรื่องโกหก อย่าไปฟังเขานะ สิ่งที่เขาพูดไปเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ ก็ประมาณนี้ในความหมาย หรืออาจจะพูดว่า Don't listen to him. Just listen to me. <laughs> Don't listen to him. Just listen to me. อย่าไปฟังเขา ให้ฟังแต่ฉัน <laughs> คนที่ฟังก็อาจจะงงว่า อ้าว ตกลงใครพูดจริง ใครพูดเท็จนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ฟังก็ต้องใจเย็นๆ ตั้งสติ <laughs> อย่าเพิ่งไปเชื่อใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ข้อ สิบหก นะครับ Trust me and do as I say. Trust me and do as I say. Trust ก็คือวางใจหรือเชื่อใจนะครับ Trust me ก็คือเชื่อผม and do as I say แล้วก็ทำตามที่ผมบอกนะครับ อันนี้คนที่พูดเนี่ยก็แบบจริงจังมากนะครับ Trust me and do as I say เชื่อผมสิ แล้วก็ทำตามที่ผมบอก แล้วคุณจะดีเอง <laughs> เพราะฉะนั้นคนที่ฟังจะ trust หรือไม่ trust ก็ต้องคิดดีๆเนาะ แต่ว่าบางเหตุการณ์ก็ต้องตามน้ำไปก่อนนะครับ อย่าเอาเรือไปขวางคลอง มิฉะนั้นเดี๋ยวจะเกิดปัญหา Trust me and do as I say อันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบชวน แล้วก็แกมบังคับให้ทำตามที่ผมบอก <laughs> หรือคนที่ค่อนข้างจะมีอำนาจก็จะพูดอย่างนี้นะครับ Trust me and do as I say เชื่อผม เชื่อผมสิ แล้วก็ทำตามที่ผมบอกเลยนะครับ ถ้าคนมีอำนาจกว่าเราเราก็ต้องทำเนาะ <laughs> สิบเจ็ด ครับ Go for it and it will be fine. Go for it and it will be fine. ลงมือทำไปเลย เดี๋ยวมันก็ดีเองนะครับ หรือลุยไปเลย Go for it นะครับ and it will be fine เดี๋ยวมันก็ดีเอง อันนี้ก็เป็นคำที่ไม่ยาวจำง่ายนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ได้นะครับ Go for it คือลุยไปเลย หรือลงมือทำไปเลยนะครับ And it will be fine. แล้วมันก็จะดีเองนะครับ ก็ในทำนองเดียวกับที่เราเรียนฝึกพูดภาษาอังกฤษ เราก็ต้องลุยไปเลย ต้องลงมือพูด ต้องฝึก ต้องออกเสียง และพูดเป็นประจำ มันก็จะทำให้เราเนี่ยพูดได้คล่องมากขึ้นนะครับ แล้วก็พยายามฝึกคิดเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยคุ้นชินกับการใช้ภาษาอังกฤษ ซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยมันก็อาจจะยาก อันนี้ผมก็เข้าใจนะครับ แต่ก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยพยายามทำ ทำไปเรื่อยๆครับ มันก็จะดีขึ้น ดีวันดีคืน ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ทุกท่านที่ติดตามคลิปของ Aroon C นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการฝึกพูดภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ หากเห็นว่าคลิปของ Aroon C มีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ